รวมมิตรพิชิตโหราศาสตร์ พอคลิปนี้จบ ดูดวงเป็นแน่นอนครับ วันนี้จะมาอู้เกี่ยวกับการดูดวงว่ามีอะหยังพ่องที่เฮาต้องฮู้ มาผ่อด้วยกันครับ หนึ่ง ผูกดวงเพื่อหาลัคนา สอง ดูดวงด้วยตัวเองต้องฮู้อะหยังพ่อง สาม ราศีกับลัคนาต่างกันจะใด สี่ จักรราศี ห้า จื่อราศี หก อักษรย่อของดาว เจ็ด กำลังวันของดาวพระเคราะห์ แปด การโคจรของดาว เก้า มหาทักษา สิบ ดาวศุภเคราะห์ บาปพระเคราะห์ สิบเอ็ด การโคจรของดาว สิบสอง พักมนเสิร์ต สิบสาม ธาตุประจำราศี สิบสี่ ต้นธาตุกลางธาตุและปลายธาตุครับ มาผ่อวิธีผูกดวงเพื่อหาลัคนาง่ายๆด้วยตัวเอง บ่แม่นหารักแท้เน้อ หาลัคนา หนึ่ง เข้าไปที่เว็บ มายโหรา หรือจิ้มลิงก์ที่ผมฮื้อไว้ได้เลยครับ สอง จิ้มไปที่ดูดวงโหราศาสตร์ไทย สาม กรอกวันเดือนปีเกิด ที่สำคัญเวลาเกิดต้องเป็นเวลาจริงที่เกิดเน้อ ถ้าประมาณอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะ ทางนักโหราศาสตร์เปิ้นจะใช้วิธีสอบลัคนาเพื่อหาลัคนาแต้ๆเนาะ กรณีที่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาเกิดเวลาไหนแต้ๆอีนะครับ สี่ ช่องวันจรที่ทำนาย กดรูปนาฬิกาเพื่อดูวันปัจจุบัน หรือจะเลือกวันตามที่จะทำนายได้เลยครับ ห้า ตั้งค่าตัวเลือกปฏิทิน ลัคนา ดาว เลือกเป็นปฏิทินโหรสุริยยาตเน้อ หก กดทำนาย เพียงเต้าอี้เฮาก็จะฮู้แล้วว่าดวงของเฮาเป็นจะใด ลัคนาราศีอะหยัง ทักษาตกอะหยัง จากนั้นก็สามารถทำนายดวงเกิดได้แล้วง่ายๆ มันก็มีเต้าอี้นะ ลองไปทำตามดูนะครับ
เอ๊ ถ้าเราจะผ่อดวงคนเดียวเนี่ย เราต้องรู้อะหยังพ่อง วันนี้มูทะลุจะมาเล่าให้ฟังครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือครูบาอาจารย์นะครับ เราต้องไหว้ครูก่อนนะครับ เพื่อเป็นความสิริมงคล เพื่อบอกกล่าวท่านนะครับ ให้รับรู้รับทราบว่าเราเนี่ยจะผ่อดวง แล้วอย่างที่สองนะครับ ก็คือจักรราศีนะครับ อันนี้เราจะตั้งขึ้นมาเนาะ เพื่อจะเอาดวงดาวมาใส่นะครับ แล้วก็มาทำนายดวงกันครับ อย่างที่สามก็คือจื่อของราศีต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องจำให้ขึ้นใจให้ได้นะครับ วิธีการจำง่ายๆเลยนะครับ บ่ยากครับ ก็ตามเดือนเลยครับ แต่ว่ามันเป็นตัวย่อเนาะครับ ลองเอาไปฝึกกันพ้อเน้อ แล้วแหมอย่างหนึ่ง อย่างที่สี่ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือความหมายของดาวต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องจำให้ได้เนาะ บ่อั้นเราก็จะทายบ่ได้ว่าดาวอันนี้อยู่ภพนี้อยู่เรือนนี้มันหมายความว่าจะใดนะครับ แล้วอย่างสุดท้ายนะครับก็คือมหาทักษานะครับ อันนี้ก็จะเอาเสริมในการเรื่องของดูดวงนะครับ ก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ
คำถามโลกแตกแหมอย่างหนึ่ง ลัคนากับราศีอันเดียวกั๋นก่อ หลายๆ คนมีคำถามว่าดวงรายเดือนรายปี๋ตี้หมอดูต่างๆ เปิ้นทายมา เฮาต้องผ่อตี้ราศีอะหยังน้อ วันนี้มูทะลุจะมาอธิบายหื้อปี้น้องอาวอาฟังครับ ก่อนอื่นต้องบอกความหมายสองกำนี้ก่อน ราศีคือก๋านประมาณก๋านของเวลาเกิด เพื่อทำนายดวง อันนี้บ่ค่อยแม่นยำเต้าใด อาจจะถูกหรืออาจจะผิดขึ้นอยู่กับเวลาตี้เกิด มันเป๋นบรรยากาศของช่วงเวลาต๋อนตี้เฮาเกิดเนาะ แต่บ่สามารถดูแบบละเอียดได้ ถ้าจะดูแบบละเอียดต้องไปผูกลัคนานะครับ แล้วลัคนาคืออะหยังกำนี่ ลัคนาก็คือก๋านดูราศีจากวันเวลาตี้เกิด ตี้เฮาเอาวันเดือนปี๋เกิดของเฮาเนี่ยมาผูกเพื่อหาตนุลักษณ์เนาะ ตนุลักษณ์ก็คือตั๋วตนของเฮา เฮาอยากฮู้ว่าตั๋วตนของเฮาอยู่ราศีไหน ตั๋วตนแต๊ๆ ของเฮาเป๋นจาใด ก็ต้องผ่อตี้ลัคนานะครับ มาผ่อตั๋วอย่างกั๋นครับ ผมเยียะฮูปงามๆ หื้อปี้น้องอาวอาละ เพื่อความเข้าใจ๋กั๋นตี้ถูกต้องเนาะ ถ้าเฮาอยากดูดวงตรงกับวันตี้เฮาเกิดแต๊ๆ เฮาต้องดูตี้ลัคนา เช่น เฮาเกิดวันตี้ ยี่สิบสี่ มกราคม เวลา หกโมงสี่สิบห้า นาที เฮาจะเป๋นราศีมังกร ถ้าเฮาบ่ได้เกิดช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเจ๊า เฮาก็บ่แม่นราศีมังกรละ เช่น เกิดช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงแลง ในช่วงนี้เนาะ ลัคนาราศีก็จะเป๋นราศีมิถุน หากเฮาจะดูดวงรายเดือน เฮาก็ต้องไปดูดวงของราศีมิถุน เพราะลัคนาของเฮาอยู่ราศีมิถุน บ่แม่นราศีมังกรนะครับ หันก่อบ่ยากสักหน่อย รอบหน้ามูทะลุจะปาปี้น้องอาวอามาลองผูกดวงตวยกั๋นครับ เฮาจะมาเป๋นนักโหราศาสตร์ตวยกั๋นเน่อ วันนี้เฮาก็จะมาอู้เรื่องจักกะราศีกั๋นนะครับ เอาง่ายๆ เลยมันก็คือเส้นตางตี้ดวงอาทิตย์เนาะ โคจรไปบนท้องฟ้าผ่านดาวต่างๆ บ่ใจ้โคโยตี้เน่อ อาวหนาน ในหนึ่งปี๋เนี่ยมันก็จะแบ่งเป๋น สามร้อยหกสิบ องศา ถ้าเฮาเอา สิบสอง มาหารก็จะได้เป๋น สิบสอง ราศีเนาะ ราศีละ สามสิบ องศา มันยากต๊ะแด้ มันยากกี่โมงวะอั้น แล้วแต่ละราศีนี่ก็จะมีสัญลักษณ์ประจ๋ำราศี เปิ้นฮ้องว่าดาวนักษัตร ก็มีทั้งหมด สิบสอง ราศี สิบสอง นักษัตรเนาะ โดยเริ่มตี้ราศีเมษนะ เป๋นราศีศูนย์ ไล่ไปจ๋นปั้นเถิงราศีมีน เป๋นราศีสิบเอ็ด แล้วแหมอย่างนึ่งห้ามอู้ว่าราศีตี้เด็ดขาดเน่อ ราศีตี้หนึ่ง ราศีตี้ศูนย์ อี้นะ บ่ได้เด็ดขาด เพราะว่าครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นห้ามไว้ ถ้าถามว่าเป๋นหยัง ก็เปิ้นห้ามไว้ จะไปเป๋นด้าน คลิปหน้าเฮาจะมาอู้เรื่องจื้อของแต่ละราศีกั๋น จะใดก็ฝากติดต๋ามตวยเน่อครับ ใผใค่ฮู้เรื่องอะหยังก็ลองพิมพ์มาไว้ เดี๋ยวมูทะลุจะมาเล่าหื้อฟังเน่อครับ เอาละครับ คลิปนี้เฮาก็จะมาอู้เถิงเรื่องของจื้อราศี มันง่ายขนาดนัก ปหนึ่งก็ท่องได้นะ ต่อจากคลิปโหราศาสตร์หนึ่งนาทีเรื่องจักกะราศีที่เฮาค้างไว้เนาะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เสียเวลา เฮามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันที่ราศีศูนย์ฮ้องว่าราศีเมษ ราศีหนึ่งฮ้องว่าราศีพฤษภ ราศีสองฮ้องว่าราศีมิถุน หรือเมถุนอันเดียวกันเน้อ ราศีสามฮ้องว่าราศีกรกฎ ราศีสี่ฮ้องว่าราศีสิงห์ ราศีห้าฮ้องว่าราศีกันย์ ราศีหกฮ้องว่าราศีตุล ราศีเจ็ดฮ้องว่าราศีพิจิก ราศีแปดฮ้องว่าราศีธนู ราศีเก้าฮ้องว่าราศีมังกร ราศีสิบฮ้องว่าราศีกุม ราศีสิบเอ็ดฮ้องว่าราศีมีน กะนั้นนะครับ จบไปละ มันยากตั้งใด อย่างอี้บ่ได้เนาะ ถ้าสอบแต่ได้คะแนนล้นปุนนะก้า วันนี้จะมาอู้เรื่องอักษรย่อของดาวนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบเนาะ แบบแรกก็คือแบบตัวหนังสือ แบบที่สองก็คือแบบตัวเลข อู้ถึงเรื่องอักษรย่อของดาวในโหราศาสตร์เฮาก็ต้องฮู้ เพราะว่าบางตำราก็จะเขียนตัวย่อไว้ เช่น คอแปลว่าอะหยัง เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า สลดแปลว่าสลิดก จะอี้เนาะ อันนี้นอกเรื่องมานักละ มา มาเข้าเรื่องกันแต่ๆดีกว่า นอกจากตัวย่อแล้วก็จะมีเลขแตนดาวให้ตัวเนอ อันนี้แต่ใจมันกว่าตัวย่อแหมเนอพี่น้องเอาอา เช่น สองเก้า เอาห้าสิบคูณห้าสิบ เอ้ยนะ <laughs> อันนี้ก็อู้เล่นเหมือนกันเนอะ ถ้าแผลถูกก็มาแบ่งกับจิ้มนะ เอาไว้ใจสำหรับการดูดวงเนาะ เลขหมู่นี้ หันในจักรราศีก็ก่อนที่จะใส่เลขไป มันก็คือเลขแตนวันที่บอกนี่นะครับ เลี้ยงจากหนึ่งถึงศูนย์นะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปกันทีละเลขนะครับ เริ่มตีอาทิตย์ก่อนเลย อักษรย่อคือ ออ่าง จุด เอ้เนาะ โอ้ อูไทยพร้อม เลขแตนดาวก็คือเลขหนึ่ง ดาวจันทร์นะครับ อักษรย่อก็คือจอจาน เลขแตนดาวคือเลขสอง อังคาร อักษรย่อคือพอสมเพา เลขแตนดาวคือเลขสาม พุธ อักษรย่อวอแหวน เลขแตนดาวคือเลขสี่ พฤหัส อักษรย่อคือชอช่าง เลขแตนดาวคือเลขห้า ศุกร์ อักษรย่อคือสอศาลา เลขแตนดาวคือหก เสาร์ อักษรย่อคือสอเสือเอวา ที่กำลังดังในในซาฟารีนี่เนาะ เลขแตนดาวคือเลขเจ็ด ราหู อักษรย่อคือรอเรือพายไป เอ เลขแตนดาวคือเลขแปด เกต อักษรย่อคือกอไก่กุ๊กกุ๊ก เลขแตนดาวคือเลขเก้า แล้วสุดท้ายมฤตยู อักษรย่อก็คือมอม้าคึกคัก เป็นตัวนะ ไม่ใช่เป็นเม็ดเนอ เลขแตนดาวก็คือเลขศูนย์นะครับ นี่ถ้าเราจำตัดนี้ได้ก็ง่ายละ เห็นในดวงก็พอออกละ ดาวไหนอยู่ตังใด ถามว่าเข้าใจตรงนี้แล้วพอออกก็ ตอบเลยว่าพอออกแต่แปลบ่ออก ฮ่าฮ่าฮ่
ถ้าอยากแปลออกก็ติดตามมูทะลุไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้เราก็จะมาอู้เรื่องการโคจรของดาวนะครับ มันก็คล้ายๆคนเหมือนกันนะ บางคนวิ่งได้กำเดียว บางคนวิ่งได้เป็นวันเนาะ บางทีก็สงสัยมันบลังสูบยามาเหียก้า อันนั้นของคนเฮาก็บ่เต้ากันเนาะ ในการทำนายของเฮาก็ต้องพอตัวนะครับ สมมุติว่าดาวอังคารเข้าเรือนลาภะของเฮา เฮาก็จะมีโอกาสถูกหวยรวยไปกับเลขอยู่ สี่สิบห้า วันหรือ สาม งวดเนาะ หวานเจี๊ยบเลยลูบปาก เตรียมลาบเตรียมซ่ากันได้เลย ถ้าใครบ่ถูกก็กินซ่ามะเขือเนอะ หันก็สู่เขา ถ้าเฮาบ่ฮู้กำลังวันเฮาก็จะซื้อเลขไปเรื่อยนะ ฮู้โหราศาสตร์แล้วก็ต้องมีหลักมีการหน่อยเนาะ ระดับด็อกเตอร์ทั้งหลายแล้ว มา มาพอกันว่าวันไหนมีกำลังเท่าใด เริ่มจากอาทิตย์ก่อนเลย โคจรอยู่ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนราศีเนาะ จันทร์โคจร สอง วันกึ่ง เปิ้นถึงห้องว่า ใจนางเร็วกว่าจันทร์แหม เร็วขนาดนัก สองวัน สองวันกึ่งก็เปลี่ยนแล้วเนาะ อังคารโคจร สี่สิบห้า วันเปลี่ยนราศี พุธโคจร สามสิบ วัน พฤหัสโคจรไปปีหนึ่งนะ จะเปลี่ยนราศี ศุกร์โคจร สามสิบ วัน เสาร์โคจรไปสองปีกึ่ง ราหูโคจรปีกึ่ง เกตโคจรสองเดือน แล้วก็มฤตยูโคจรเจ็ดปีเนาะ ถึงจะเปลี่ยนราศีเตื้อหนึ่งนะ ธรรมดาสักที่ไหน บอกอีเนาะ ก็นึกว่ายากนะ ขอยากก็นี่ได้ก่อว่าอัน ก่อนไปก็ฝากคำคมไว้กำเน้อ ภัคควโต โอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบ คลิปนี้เราก็จะมาอู้กันเรื่องมหาทักษานะครับ มันคืออะหยังอีเนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้พยากรณ์ดวงชะตาเนี่ยครับ ตามวันต่างๆในเจ็ดวัน แต่ทางโหราศาสตร์จะมีอยู่แปดวันเนอะ ก็คือวันพุธแบ่งเป็นสองกะเนาะ มีกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนนะ จากเจ็ดวันปกติก็จะเป็นแปดวันละแปดจ่องเนาะ แล้วเราจะจำจะได้กำเนี่ย มาเราจะไปตัวกันจ้าๆเนอะ ยกมือขึ้นมา ข้างใดก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ เริ่มตีนิ้วตีอยู่ตั้งซ้ายแล้วก็ตั้งบนสุดเนาะ เป็นเลขหนึ่งแล้วก็นับเรียงไป ตามเข็มนาฬิกาเลยเนอะ จากหนึ่งไปสองแล้วก็ไปสามลงมาสี่ แล้วก็ไปเจ็ด แล้วก็ห้า แปด สุดท้ายจบตีหกเนาะ ตามรูปตีประกอบได้เลยนะครับ แล้วแต่ละจ่องก็จะมีหัวข้อแหมแปดอย่างนะ ก็คือบริวารอายุเดชสี มุลละอุสาหะมนตรีกาลี ส่วนอันนี้ก็ต้องท่องจำเอาหน่อยเนอะ บ่ยากนะครับ มาเรามาลองยกตัวอย่างกันเนาะ สมมุติว่าเราเกิดวันอาทิตย์นะ เราก็จะเริ่มนับบริวารที่เลขหนึ่งเป็นวันอาทิตย์เนาะ เรื่องตัวเลขแทนดาวเนี่ยจำกันได้อยู่ก็ ถ้าจำบ่ได้ก็ลองไปเปิดพอคลิปอักษรย่อของดาวเนอะ
นาทีเดียวนะฮู้เรื่องเลยนะครับ แล้วก็นับไปเรื่อยๆนะ มันจะไปจบเตจ้องเลขหกเนาะ หรือว่าวันศุกร์นะครับ ที่เป็นกาลี ลองพอเนอะ เฮามาลองพอแหมสักตัวอย่างเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮาเกิดวันอังคารเนี่ย เฮาก็เริ่มนับบริวารตีเลขสามนะ แล้วก็นับไปเรื่อยๆเนาะ สามบริวาร สี่อายุ เจ็ดเดช ห้าสี แปดมูลละ หกอุตสาหะ หนึ่งมนตรี สองกาลีนะครับ สองมันก็จะลงกาลีพอดีเนาะ ถ้าไผนับได้ตามที่ผมบอกนี่คือสุดยอดปลายเป้าละ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกแหมกำเน้อว่ามหาทักษะเนี่ยเอาไปทำนายตังใดในโหราศาสตร์นะ คลิปนี้หมดอี้ก่อนละ เดี๋ยวเจ็บหัวเล่นบ่ได้นะ วันนี้ก็จะมาเล่าวิธีการผ่อดาวศุภเคราะห์ดาวบาปเคราะห์จากมหาทักษาให้ฟังนะครับ ว่าดาวใดเป็นดาวศุภเคราะห์ก็คือดาวที่ฮื้อคุณเนาะ แล้วก็ดาวบาปเคราะห์ก็คือดาวที่ฮื้อโทษ จากที่ผมวงๆไว้ก็จะมีอยู่สองแบบก็คือ บวกกับคูณ เลขที่อยู่ในบวกจะเป็นดาวศุภเคราะห์นะ มีเลขสอง สี่ ห้า หก หรือฮ้องว่าดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส แล้วก็ดาวศุกร์ ดาวพวกนี้ก็จะฮื้อคุณเนาะ ส่วนดาวที่อยู่ในคูณหรือกากบาทนั่นก็จะเป็นดาวบาปเคราะห์นะ จะมีเลขหนึ่ง สาม เจ็ด แปด หรือดาวอาทิตย์ อังคาร เสาร์ ราหู ดาวหมู่นี้ก็จะฮื้อโทษ ง่ายสุดละเนาะ เวลาเอาไปทำนายเฮาก็ต้องฮู้ว่าดาวไหนดีดาวไหนมันบ่ดีเนาะ เฮาก็จะจำตัดเนี้ยไปทำนายเนาะ ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมหรือยัง ฮ่าฮ่า วันนี้ก็จะมาอู้เรื่องกำลังวันดาวพระเคราะห์กันนะครับ จากที่เฮาได้ฮู้มหาทักษาไปแล้วเนาะ ไผบ่ฮู้ก็ลองไปพ้อคลิปเรื่องมหาทักษามาก่อนเน้อ นาทีเดียวนะฮู้เรื่องเลย วันนี้เฮาก็จะมาอู้เรื่องกำลังวัน เริ่มจากวันอาทิตย์กำลังวันคือหก วันจันทร์กำลังวันคือสิบห้า วันอังคารกำลังวันคือแปด พุธกำลังวันคือสิบเจ็ด เสาร์กำลังวันคือสิบ พฤหัสกำลังวันคือสิบเก้า ราหู หรือพุธกลางคืนกำลังวันคือสิบสอง และศุกร์กำลังวันคือสิบเอ็ดนะครับ จำง่ายๆเลยทุกหัวมุมกำลังวันจะลงด้วยเลขคู่ เริ่มจากหกแล้วก็บวกไปทีละสอง มันจะจบที่สิบสองพอดีนะครับ ส่วนเลขตรงกลาง เริ่มจากสิบห้าบวกไปทีละสองก็จะจบที่สิบเอ็ด เลขหมู่นี้นะ ถ้าคนตีชำนาญการก็จะเอาไปเนี่ยได้หลายอย่างเนาะ อย่างเช่นทำยันต์ต่างๆ เนี่ยเตียนเอ้ย ทำของขลังเนี่ยเขาก็ใจเลขหมู่เนี้ยครับ กากำลังวันเต้าอี้บ่ได้เนาะ หัวมุมเริ่มจากหกบวกไปทีละสอง ตรงกลางเริ่มจากสิบห้าบวกไปทีละสอง เต้าอี้เลยวิธีการจำมันจะเหลือสมองเข้าไปได้จะได้เนาะ หวานเจี๊ยบ วันนี้จะมาอู้เรื่องพักมนเสิร์ชนะครับ มันคืออะหยังเนาะ บ่แม่นว่าโดนเล่นของเฮก้า บ่แม่นเด้อพี่น้องเอาอา พักมนเสิร์ชก็คือการตีดาวเนี่ยโคจรบ่ปกติเนาะ โดยปกติดาวจะโคจรเดินไปตั้งหน้าอย่างเดียว เหมือนกับเขามีคนใหม่ เขาก็ต้องเดินหน้าต่อไป จะไปขี้ให้นะ เหมือนคนเมาเหล้านะเนาะ เป๋ซ้ายพ่องเป๋ขวาพ่อง หลังสามก้าวหน้าสองก้าวเนี่ย ในทางโหราศาสตร์เปิ้นก็ฮ้องว่าพักมนแล้วก็เสิร์ช ตีว่ามาถึงสามอย่างนี่บ่ได้ฮื้อคุณนะ ฮื้อโทษอย่างเดียวเน้อพี่น้องเอาอา มาพอว่าถึงสามอย่างนี่จะเป็นจะได้เนาะ เริ่มต้นตีพัก การตีดาวพักก็คือดาวโคจรจ้าลงหรือว่าเดินถอยหลังนะ ถ้าดาวมนดาวเนี่ยจะโคจรจ้าลงหรือว่าจะหยุดอยู่กับตี ห้องว่าดาวขี้ข้านเดินอีเตอ ส่วนดาวเซิร์ชก็คือดาวโคจรเพิ่มความเร็วขึ้นเหมือนนัดสาวน้อยไปนะกะเนาะ ตันเป็นตันนะกะ ลักษณะตีบ่ปกติสามอย่างนี่มาได้ก็ตามตีดาวโคจรบ่ปกติถ้าตอนนั้นสมมติว่าดวงเขาจะมีโชค อาจจะบ่มีโชคมาก็ได้เนอะ โชคอาจจะลอยหายไปก็เหมือนฮักเขาข้างเดียวนั่นนะ หรือตอนนั้นมีปัญหาเรื่องความฮักอยู่ก็อาจจะหนักกว่าเก่า ทะเลาะกันเหลือเก่านะ ก็ขอให้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวบ่มีอะหยังมาทำลายเฮาได้เนาะ ไปละเด้อ จะไปฟังเสิร์ชหาสาวน้อยก่อน <laughs> เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาอู้เรื่องธาตุประจำราศีเนาะ โหราศาสตร์หนึ่งนาที อันธาตุต่างๆในราศีนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ธาตุต่ออันเนอร์ ก็คือธาตุดิน น้ำ ลม แล้วก็ธาตุไฟ ต่อเอี้ยนะ มันบ่จะมีอย่างนักอย่างหลาย เพื่อบ่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เสียเวลา มาเริ่มกันเลย เล่นแล้วเล่นแหมเนาะ เริ่มต้นตีราศีเมษ ธาตุไฟ ราศีพฤษภ ธาตุดิน ราศีเมถุน หรือมิถุน ธาตุลม ราศีกรกฎ ธาตุน้ำ ราศีสิงห์ ธาตุไฟ ราศีกัน ธาตุดิน ราศีตุล ธาตุลม ราศีพิจิก ธาตุน้ำ ราศีธนู ธาตุไฟ ราศีมังกร ธาตุดิน ราศีกุม ธาตุลม แล้วสุดท้าย ราศีมีน ธาตุน้ำ มันก็มีเตอะเอียะเนาะ ถ้าเขาจะเอาจำง่ายๆเลยนะครับ มันก็จะเลี้ยงกัน เริ่มต้นก็คือไฟดินลมน้ำเนาะ ท่องไปเรื่อยๆเนอะ ไฟดินลมน้ำ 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 เดี๋ยวก็จำได้ แล้วเขาก็เอาไปผนวกกับจื่อของราศีนะ จำง่ายแก๊กเดียวจำได้ขึ้นใจแน่นอนครับ ส่วนต้นธาตุกลางธาตุปลายธาตุ ก็จะแบ่งลักษณะนิสัยได้แหม คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้เราก็จะมาอู้ต้นธาตุกลางธาตุและปลายธาตุกันนะครับ ในหนึ่งธาตุก็จะมีสามราศีเนาะ อย่างที่เราได้เฮียนกันมาได้ฮู้กันมาละ มีต้นธาตุ กลางธาตุ ปลายธาตุ สมมุติว่าเฮาเป็นธาตุไฟก็เป็นไฟตี้แฮง แล้วก็ค่อยๆไล่ไปกลางธาตุ แล้วก็ปลายธาตุก็จะอ่อนมาหน่อย บ่รุนแรงเต้าต้นธาตุกลางธาตุเนาะ ถ้าเป็นยาระบายก็จะเป็นยาระบายอ่อนๆ ยกตั๋วอย่างเช่น เฮาลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นต้นธาตุไฟ เฮาก็ทายได้เลยว่าลักษณะนิสัยของคนคนนี้เนี่ย เวลาโมโหหรือมีน้ำโหเนี่ย ก็จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไผว่าหยังก็บ่ฟัง เป็นไฟนรกโลกี เลือดขึ้นหน้า ไผอู้บ่ถูกหูได้กิ๋นลูกกุยแน่ มายกตั๋วอย่างแหมสักราศีเนาะ สมมุติว่าเฮาลัคนาราศีมังกร เป็นต้นธาตุดินเนี่ย ลักษณะนิสัยก็จะเป็นคนเนิบเนิบ เยิมเยิม เชยเชย บ่ฮู้ฮ้อนฮู้หนาวเต้าใด เนี่ยมันก็หมอกอี้นะ หมอกอี้นี่หมอกใด ก็หมอกอี้นี่นะ จะไปย่อยเน้อ เดี๋ยวได้แจกลูกกุยหื้อเหียก้า
ฝากมูทะลุไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ๋ปี้น้องอาวอาตวยเน่อครับ สวัสดีครับ